หนึ่งในงานอดิเรกของผมนะครับ เวลาที่ เบื่อๆเนี่ยก็จะเดินมาที่สวนหลังบ้านครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ หาเศษตะปู เพราะอะไร เพราะผมอะ เคยเหยียบมันไว้ เหยียบแล้วแบบรองเท้าเนี่ยทะลุแล้วก็มาเสียบ เสียบเท้าเลยนะ แล้วเป็นตะปูที่แบบขึ้นสนิมด้วย อ่ะเดี๋ยว ผมจะลองดูนะว่า มันจะเจอหรือเปล่า คือมันเป็นแบบ ชักเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วมันมันอยู่อย่างเงี้ย รู้ไหมดูดิ ตะปูมันแบบขึ้นสนิมอย่างงี้เลย เออ แล้วมันเยอะมากอะ ที่ทิ้งเอาไว้เนี่ย คือแบบ มีทุกอนู ดูนะว่ามันเยอะแค่ไหน ผมอะเอามารวบรวม เก็บไว้ในถัง คิดว่ามันเยอะไหม เยอะนะ ไม่ได้มีแค่นี้ นี่ นี่ <laughs> เยอะมากอะ มีทุกอนูอะแบบ โอ้โห แล้วแบบเราเดินไปเหยียบด้วย